สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า เราจะมาสุ่มตั๋วฟรีกัน ตั๋วฟรี อันนี้ถ้าซื้อมากินนี่บ่เอาดอก ไปสุ่มเล่นๆไปก่อน มีอยู่เจ็ดสิบหกใบ กดไปหนึ่งครั้ง ข้ามไปเลย หกครั้งนี่ไม่บังอะไรหรอก ไปอีกหนึ่งครั้ง สีทองจงมา ผู้เหลียวสีทองท่าน โอ้ นี่แหละขอจีเฮ็ด เดี๋ยว แทงแทงท็อปมาก่อนขอจีเฮ็ดคลิปไปกลุ่มแทงท็อป ต้องผงาด โอ้สีทองมาอีหลิ <laughs> โอ้ยโอ้ยแม่นให้พี่ก็บอกได้ดูนี่โอ้ย สีทองอย่างดี ไปเลยหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเลยอีกสามใบ มีอยู่สามใบ อีกสามใบ มา อีกหนึ่งครั้ง ไปอีกไซตามะกระโดดกดข้ามไป <laughs> กดข้ามไป กดข้ามไปอีกหนึ่งครั้ง มา มุกเมงไรเดอร์ หาดาวม่วงแล้ว <laughs> หาดาวแล้ว ไปสิบครั้ง ไป พี่ไซตามะ โดด มัดจริงจัง ตูม ชิว สีม่วง ตูม ใครเอ่ย ดูหรือไม่พาฮีโร่ไม่เล่นเล่น ไอ้เอาไป เอาไปเฮ็ดหาดาว หาห้าดาวเหลืองจักดาวหรือปะไว้แต่แบบไอ้เพิ่มคออัศวินจักรกล เพิ่มเม็ดเจม ชึบ สีม่วงสองอัน ตุ่มตุ่มตุ้ม จงติดตามค่าโจมตีโหยหืมแม็กสายฟ้า ไปอีกเจ็ดสิบครั้ง มันต้องได้อีกละแม่ไอ้สีอันนั้นนะสีไอ้ทอง สีทองจงมาชวบโอ้ยม่วงเอ็มแซมม่วงมันหนึ่งตุ้มแชมป์ในวันนี้แสดงถึงความหมายบาคุซันโอ้ยเซิร์ฟนี่มันอันนั้นบ่มาเนาะไอ้กิจกรรมไอ้บาคุซันไอ้แจกฟรีแหมมันบ่มาเนาะ ตูม เอา วิดพื้นไปแล้ว จึงจึงตูม ชิว สีม่วงตามเคย โอ้ดินลิน เคลื่อนไวก่อนได้เปรียบ โกลเด้นบอล ไปอีกหนึ่งครั้ง กดข้าม รอบนี้กดข้ามไปเลย กดข้าม ตูม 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 โอ้ย ไปอีกหนึ่งครั้ง เบิดแล้ว ตูม โอ้โห โจเซ่ โจเซ่ล่างสองบ่แม่บ่ไอ้บ่แม่ มา รอบสุดท้าย หมัดจริงจัง ชิว ตูม ตู้โอ้ย สีม่วงอีกแล้ว หากไม่อยากอับอาย จงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิ แล้วก็สแน็ค สเน็กเนาะ มันชื่อชื่อสเน็กไปแต่สแน็คแล้วงูนะสเน็ก ตูม จงคำรามหอกหน่อไม้ ยังก็สติงเกอร์ปะ สติงเกอร์ ลูคัสเอ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับ สุ่ม ตั๋วฟรีที่ตั๋วเกลือ ไปแล้วครับ